สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภและก็ดวง โดยรวมทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ราชินีถือ ดาบราชินีถือไม้ไพ่ The Tower นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Cups ไพ่เก้าเหรียญ ไพ่ Judgment ว้าวไพ่ดีมาเยอะมากเลยนะครับสามเหรียญ แปดเหรียญ วงล้อแห่งโชคลาภ ไพ่ใบสุดท้ายเก้าไม้นะครับอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ห้าเหรียญโอเคครับไพ่ดีค่อนข้างเยอะเลยนะไพ่เนกาทีฟนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเรามาดูกันภาพรวมนะสำหรับชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับโดยภาพรวมของคุณดวงของคุณเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้รับในเรื่องของประสบความสำเร็จกับในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็ในเรื่องการเงินด้วยมีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยอะไรที่มันเป็น toxic ในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวของคุณเนี่ยนะครับ everything เนี่ยมันกำลังจะมีโอกาสของการที่จะคลี่คลายสถานการณ์แก้ไขปัญหาได้นะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีปัญหาปากเสียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับหรืออาจจะมีอารมณ์ไม่ได้ดั่งใจมีการคิดมีการตัดสินใจทำอะไรมักจะใช้อารมณ์บ้างเล็กน้อยแต่ก็ต้องพยายามควบคุมตัวเองนิดหนึ่งดาวมฤตยูเนี่ยโคจรเข้ามาทับกับ ลัคนานะครับพฤษภราศีพฤษภทำให้ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกกระอักกระอ่วนใจมีความรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆมีความรู้สึกวิตกแล้วก็กังวลบ้างนะครับหรือว่ามีความเซนซิทีฟง่ายนิดหนึ่งกับเรื่องของอารมณ์อาจจะมีปัญหาเข้ามานะครับท้าทายกับในเรื่องของ ตัวคุณเองบ้างในเรื่องการงานแต่ยังไงคุณก็ยืนหนึ่งเรื่องการงานได้นะครับถึงแม้จะไม่ที่สุดแต่อย่างน้อยยังไงคุณก็ไม่ขี้เหร่แน่นอนกับในเรื่องของการงานนะครับเพราะว่ามีไพ่ราชินีถือไม้ขึ้นมายังไงการงานก็มีโอกาสเติบโตพัฒนาที่ดีแต่ว่าเราก็ต้องพยายามจัดการบริหารทุกสิ่งทุกอย่างให้มันควบคู่กับสิ่งต่างๆด้วยนะครับและสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยแล้วก็มีการหลุดพ้นจากปัญหาได้อะไรที่มันเป็น toxic อย่างที่บอกไปอะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ยคุณจะคลี่คลายมันได้นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จดีส่วน เรื่องการเงินนะครับก็มีโอกาสที่จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายแล้วก็เรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรนะแบกรับเรื่องภาระนะครับนิดนึงกับในเรื่องของการเงินแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วการเงินจะปังมากกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ไพ่เนี่ยขึ้นตัวตนของคุณนะครับคือราชินีถือไม้ ราชินีถือไม้เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกในเรื่องของการงานเนี่ยที่ค่อนข้างเอาจริงเอาจังอยู่นะแต่คุณเองสามารถควบคุมในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวได้โดยเฉพาะเรื่องบริวารนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำงานมีการต่อยอดมีแรงบันดาลใจมี inspiration ใหม่ๆมีการคิดนะครับมีการตกผลึกมีการทำอะไรแล้วมันมีโอกาสของความสำเร็จเข้ามาในเรื่องของการงานค่อนข้างดีเลยนะถึงแม้ตัวคุณเองนะครับจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาท้าทายกับตัวคุณนะครับปัญหาอุปสรรคเนี้ยมันอาจจะเป็นลักษณะของการที่ตัวคุณเองอาจจะดิวไม่สำเร็จหรืออาจจะมีปัญหากับการพูดจาการเจรจาการติดต่อการสื่อสารกับคนในที่ทำงานมีปัญหามีปากมีเสียงกันบ้างมีการทะเลาะกันบ้างมีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจบ้างมีอารมณ์ที่มันอาจจะดูเหมือนกับไม่อยู่กับร่องกับรอยอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็แบบมีปัญหากันบ้างอะในเรื่องการงานมันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทำงานกับคนมาก มันก็จะมีปัญหามากนะครับ มันเป็นเรื่องปกติสำหรับใครทำงานประจำนะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสมากเกินไป แค่ให้เราอะอยู่ในพื้นที่ของเรามากขึ้นหน่อย แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เราไม่ต้องไปโฟกัสคนอื่นนะครับ ไม่ต้องไปจัดกับคนอื่น เพราะเขาจะรู้สึกยังไง เขาจะทำอะไรนะครับ พยายามที่จะต้องแบบเหมือนอย่าเอาใจไปจดจ่อกับเขาเกินไป จริงอยู่ว่าบางทีคุณอาจจะบอกว่าหนูผมอยู่กับที่แล้วนะแบบไม่ไปหาเรื่องเขาแล้วอยู่เฉยๆแล้วแต่เขาก็ยังมาหาเรื่องเรานั่นแหละถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติไงเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่หาเรื่องเขาเขาก็หาเรื่องเราเหมือนเดิมแต่เราจะลดภาวะของการที่มันจะมีปัญหาต้องทะเลาะต้องอะไรแบบเนี้ยมันก็จะลดน้อยลงไปถ้าเราไม่ไป ต่อความยาวสาวความยืดกับปัญหากับอะไรแบบนั้นน่ะมันก็จะค่อยๆคลี่คลายแล้วมันก็จะค่อยๆจบลงไปเองนะครับเพราะว่าคนมันแกล้งอ่ะเวลามันแกล้งไม่สำเร็จอ่ะเดี๋ยวมันก็หยุดเดี๋ยวมันก็ไปเองอะครับประมาณนั้นหรือเราจะมีชั้นเชิงก็ได้แต่ไม่ใช่ปะทะซึ่งหน้า นะครับเราต้องมีชั้นเชิงนิดนึงนะ ถ้าเรามีสตินะเราจะเอาชนะเขาได้การแค่เรานิ่งการที่เราเงียบเราไม่ไปต่อรองต่อเถียงกับเขาเนี่ยนะครับเราไม่ไปใส่ใจกับเขาเนี่ย มันก็เหมือนกับการถูกเมินนะเนาะเออประมาณนั้นเหมือนแบบอยากเล่นด้วยแต่เราไม่เล่นด้วยอ่ะมันก็รู้สึกแบบเสียหน้าเหมือนกันเนาะประมาณเนี้ยแกล้งไปเราไม่แกล้งกลับอ่ะมันก็แบบรู้สึกเสียหน้าเหมือนกันถูกไหมครับประมาณเนี้ยคือถ้าเรานิ่งได้เงียบได้อ่ะมันก็โอเคแหละเข้าใจนะครับว่ามันเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงแต่คุณก็ต้องอดทนเพราะว่าอะไรคุณทำงานกับคนเยอะ ยกเว้นแต่คุณจะทำงานธุรกิจส่วนตัว ขนาดธุรกิจส่วนตัวมันก็มีปัญหากับลูกค้าได้ มีปัญหากับ partner ได้ มีปัญหากับหุ้นส่วนได้ มีปัญหากับหลายๆสิ่งได้เหมือนกัน แต่จริงอยู่ว่าปัญหามันจะน้อยกว่า ถึงบอกไงว่าถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยมันหลีกหนีไม่ได้หรอกนะ กับการที่เราจะมีปัญหากับคนอื่นนะ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดคุณทนไม่ได้จริงๆอ่ะ มันถึงจุดเปลี่ยนที่คุณจะต้องจบแล้วคุณจะต้องออกมาเป็นเอกเทศของตัวเราเองเนี่ย โดยการที่เราจะ ไปมีธุรกิจของตัวเองหรือทำอะไรกิจการของตัวเอง ผมบอกนิดนึงนะครับ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ การฟื้นตัวของโลกแบบนี้ จริงอยู่ว่าดวงคุณอาจจะโชคดีก็ได้นะ เพราะดาวมฤตยูเนี่ยเขาโคจรเข้ามาทับราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ มันอาจจะทำให้ตัวคุณอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงอึดอัดเหลือเกินนะครับ ที่ผ่านมาอยากจะเปลี่ยนแปลงมากๆเลย แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย คุณต้องยอมรับกับผลของการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะ เพราะว่าช่วงเนี้ยการทำงานการทำสิ่งต่างๆเนี่ย คุณมีโชคมีลาภจริงนะ เพราะมันมีไพ่แบบนี้ ไพ่ Wheel of Fortune แต่ใครเพิ่งเพิ่งเข้ามาทำเนี่ย คุณต้องรู้ด้วยนะครับว่าคุณลงทุนได้หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดคุณลงทุนไม่ได้เนี่ย คุณทำไปมันอาจจะดีช่วงแรก แต่ช่วงหลังๆไปมันก็มีปัญหาได้นะครับ มันก็ติดก็ขัดได้นะ ผมเคยลงทุนมา สี่ห้า ครั้งมั้ง แต่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยสักครั้ง ดีมากช่วงแรก หลังๆมานี่คือแบบตกระเนระนาดหมดเลย ทั้งที่เป็นลูกพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะ แต่ก็ยังไม่สำเร็จไม่ success เลย แต่มันอาจจะเป็นเพราะดวงของผมก็ได้ ดังนั้นถึงบอกว่าเราต้องดูด้วยนะ ว่าดวงของเราเหมาะกับการลงทุนหรือเปล่า ผมชอบการลงทุนนะ ชอบการค้าขายนะ แต่ทำไปแล้วอ่ะมักจะไม่ได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีตอบโจทย์ในช่วงหลังๆไป มันได้แค่ช่วงแรกอะประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยคุณต้องศึกษาต้องเข้าใจต้องดูให้ดีก่อน โดยเฉพาะบางคนบอกว่าอยากจะทำงานออนไลน์ งานออนไลน์เนี่ยมันเด่นมันดังมันปังอยู่แล้วแหละ ยังไงก็ยุคออนไลน์ แต่ เราจะต้องไปแข่งกับคนทั้งประเทศอะมันก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเราอะมีฐานลูกค้ามากแค่ไหน การทำออนไลน์ต้องมีฐานลูกค้านะครับนะเราต้องต่อยอดต้องพัฒนาจากผลิตภัณฑ์จากอะไรที่มันต้องบอกต่อกันเยอะมากมาย อยู่ๆเราจะทำมาจากศูนย์เนี่ยบอกเลยว่ามันยากนะครับ ยากมากเลยเหมือนคุณจะไปเปิดช่องทำ YouTube เนี่ยคุณไม่มีใครรู้จักมาก่อน ไม่มีใครไม่มีแฟนคลับ ไม่มีใครตามมาก่อนอ่ะ อยู่ๆคุณจะมาทำอ่ะ นะครับ ยอดวิวนี่โหปีหนึ่งสองสามร้อยห้าร้อยก็มีน้อยมากกว่าจะทำได้นะครับ มันไม่ใช่ง่ายๆนะ ดังนั้นบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราทำอะไรต้องพยายามคิดและไตร่ตรองให้ดีก่อนเนาะประมาณนี้ เวลาเราจะออกไปเป็นอิสระเราอย่าใช้อารมณ์ Tower คือการใช้อารมณ์ ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับเขามันเร่งให้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลง เพราะคุณอยู่ใน safe zone ดีๆอยู่แล้วแหละ ไม่รู้กี่ปีมาแล้วนะนะครับตามจริงโดนดาวราหูกระตุ้นไปรอบหนึ่งละ ทีนี้ดาวมฤตยูทีนี้นะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากที่แบบว่าไม่เคยคิดอยากจะทำก็จะทำอะประมาณนั้นได้เลยนะครับ เพราะมันคือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเนี่ยครั้งนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งรุนแรงนะครับสำหรับชาวพฤษภให้คุณเตรียมรับมือไว้นะครับกับการเปลี่ยนแปลงถามว่าดีหรือร้าย ดีหรือร้ายอยู่ที่ดวงของคุณ ถามว่าดูยังไงคือผมจะบอกนิดนึงแล้วกันการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยจะดีหรือจะร้ายเนี่ยอยู่ที่ดวงพื้นดวงของคุณ ถ้าพื้นดวงของคุณน่ะนะครับมีดาวตั้งรับที่ดี มีอยู่ดาวดวงเดียวที่ดีหรือไม่มี ถ้าคุณเกิดลัคนาพฤษภมีแค่ลัคนาอยู่ โดยที่ไม่มีดาวอื่นอยู่ในราศีพฤษภนะครับ หรือไม่มีดาวที่อยู่ในราศีพิจิกนะครับ แปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีได้ แต่ถ้ามีดาวนะครับอยู่ในราศีพฤษภหรืออยู่ในราศี ตรงเนี้ยนะครับพิจิกเนี่ยอาจจะทำให้ตัวคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่อาจจะดูไม่ค่อยโอเคยกเว้นดาวพฤหัสบดีดวงเดียวนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีส่วนดาวอื่นๆอาจจะดูแย่นิดนึงแต่ไม่ต้องกังวลเพราะดาวมันมีตั้ง เจ็ดแปด ดวงรวมมฤตยูเกตราหูทุกอย่างแล้วอ่ะมีเป็นสิบดวงดังนั้นไม่ต้องกังวลมันยังมีดวงอื่นๆที่ยังช่วยเหลือได้นะครับอันนี้หมายถึงว่ามันจะยากหรือมันจะดีแบบภาพรวมอ่ะมันก็อยู่แค่ดาวมฤตยูนั่นแหละว่าทับในดาวอะไรบ้างแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นช่วงไพ่เนาะแต่ว่าเอาเอาโหราศาสตร์ไทยมาพยากรณ์ร่วมเพื่อให้เห็นภาพรวมนะครับที่มันใหญ่ขึ้นหรือแม็กภาพแมคโครอ่ะประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าคุณยังสามารถคลี่คลายสถานการณ์จบกับปัญหาไปได้นะครับ The Tower กับไพ่ Judgment คือการจบปัญหาการสูญสิ้นการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีได้ อะไรที่มันเป็นปัญหาคุณจะจบได้ The Tower มีข้อดีด้วยนะครับไม่ได้มีข้อเสียอย่างเดียวแต่มันต้องมีไพ่สนับสนุนคือไพ่ The Judgment Judgment กับ Tower แปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่อาจจะทำให้เราสบายใจมากขึ้นนะครับมีความรู้สึกที่ดีขึ้นสมมติว่าคุณอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานคนนี้หรือเจ้านายคนนี้อยู่ๆเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานคุณเด้งไปอยู่ที่อื่นหรือเราอาจจะเด้งไปอยู่ที่อื่นแทนทำให้เราอาจจะหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรคนนี้ก็ได้เช่นกันนี่คืออาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับในรูปแบบหนึ่งก็ได้เช่นกันอันนี้เป็นการเขาเรียกว่าเหมือนกับว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเหมือนดาวมฤตยูอ่ะมันก็คือแบบว่าไม่ใช่แค่แบบเงียบนิ่งไปเฉยๆนะครับแต่มันหลุดออกไปเลยจากวงโคจรแบบนั้นไปเลยนะครับและคุณเองอาจจะมีโอกาสของการที่จะคิดจะทำจะวางแผนจะทำอะไรเนี่ยรอบคอบนิดหนึ่งราชินีถือดาบนะครับและอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในข้อบังคับที่ดีนะครับแต่อย่าตึงเกินไปนะครับเพราะไพ่ใบเนี้ยเป็นอะไรที่เห็นตรงและตึงเกินไปมันจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างเครียดเกินไปนะครับพยายามปล่อยวางพยายามแบบอย่าจริงจังเกินไป อะไรที่อารมณ์อร่วยได้ก็ดี เพราะชาวพฤษภเนี่ยเป็นคนอารมณ์อร่วยอยู่แล้วนะครับ เป็นคนยอมอยู่แล้ว เป็นคนประนีประนอมอยู่แล้ว ถ้าคุณปล่อยวาง คุณประนีประนอมได้นะครับ มันก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นโอเคมากขึ้น แต่ไพ่มันไม่ได้เสียหรอกนะครับ ราชินีถือดาบในตำแหน่งการเงินการงานหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับ ถ้าไม่ใช่ความรักถือว่าไม่เสีย แต่ว่าก็อย่าตึงเกินไปเท่านั้นเองเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ราชินีถือไม้กับราชินีถือดาบมาพร้อมกันเนี่ยแปลว่าภาระเนี่ยจะเยอะหน่อย แต่คุณจะบริหารจัดการได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดี อย่างที่บอกว่ายังมีโอกาสมีโชคมีลาภที่ดีได้ มีเอ่ออะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่ดีทำให้เหมือนกับว่ามีโอกาสใหม่ๆ ที่เราจะทำให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดี อาจจะได้แบบในเรื่องของตำแหน่งเรื่องของอะไรแบบเนี้ยที่ดีตอบรับกลับมาในทิศทางที่แบบเป็นในทางบวกมากขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าเราทำงานเยอะงานสุบงานเยอะ แล้วเราก็อาจจะแบบทำผลงานไม่เยอะ ทำให้ทุกอย่างนั้นมันอาจจะประจักษ์ให้กับคนอื่นได้รับรู้นะครับ เราก็ได้เรื่องของการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งอะไรแบบนี้มันก็อาจจะมีนะครับในอนาคตข้างหน้า มีไพ่สามเหรียญด้วย ใครทำการลงทุน มีโอกาสจะมีลูกค้าประจำมากขึ้น มีโอกาสจะมีคนมาให้โอกาสมาดิวมาเอ่อเปิดบินมาทำธุรกิจกับคุณมากขึ้นอะไรแบบนี้ ทำให้การเงินของคุณนั้นสะพัดมากขึ้นเนาะ ทีนี้เราดูเรื่องการเงินกันต่อเลยแล้วกันนะครับ การเงินของคุณเนี่ยขึ้นเป็นสามเหรียญแปดเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นไพ่ใบนี้เก้าเหรียญ อืม ตามสเต็ปเลย แปลว่าคุณจะมีการเงินที่โชคดีมากๆเลยนะครับ การเงินจะค่อนข้างมาแบบเป็นถุงเป็นถังเลย มีการพัฒนาเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จากสามเหรียญเป็นเจ็ดเหรียญ จากเจ็ดเหรียญเป็นเก้าเหรียญนะครับ มันแปลว่าคุณจะได้รับโอกาสในเรื่องของการเงินนะครับ พอได้รับโอกาสเรื่องการเงินเสร็จแล้วคุณก็นำเงินไปต่อยอดไปพัฒนาไปทำอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีการเจริญเติบโตการพัฒนาถึงเก้าเหรียญ ถึงแม้จะไม่ได้ถึงสิบเหรียญแต่เก้าเหรียญเนี่ยรู้ไหมว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าเทียบกับเงินนะครับ เงินในบัญชีหรือเงินอะไรแบบเนี้ย มันคือแบบ หลัก สิบล้านร้อยล้านได้เลยนะ ไม่ใช่ว่าหลักนิดหน่อยนะครับ ดังนั้นบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าอยู่ตัวเลยแหละนะครับ แบบไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ต่อให้ตกงานก็ยังมีเงินนะประมาณเนี้ยคือเก้าเหรียญเลยนะ ดังนั้นเนี่ยเก้ากับสิบเหรียญเนี่ยคือบริบูรณ์อยู่แล้ว ไม่ต้องกังวล ไม่ใช่แปลว่าคุณจะต้องจับเงินล้านสิบล้านอย่างที่บอกไป แต่หมายความว่าไพ่เก้าเหรียญอ่ะมันไม่ได้ขี้เหร่นะครับ มันดีมากเลยนะครับ มันสามารถต่อยอดพัฒนาได้เยอะมากนะครับ การเงินค่อนข้างเยอะมากๆเลย แต่เขาเตือนนิดนึงนะว่าระมัดระวังเรื่องของการมีค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่ามีไพ่ใบนี้เลยห้าเหรียญนะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงนิดนึง ไม่เป็นไร เงินเราได้เยอะเราก็บริหารจัดการเอานะครับ เพราะว่ารายได้เยอะยังไงรายจ่ายก็เยอะตามตัวอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติ แต่ก็ต้องพยายามควบคุมนิดนึงนะครับ แล้วก็พยายามปล่อยวางนะครับ อย่าไปยึดติดกับปัญหามากเกินไป ค่อยๆแก้ไขไป คุณยังมีโอกาสมีแนวโน้มของการหลุดพ้นจากปัญหา แก้ไขปัญหาได้ และคุณจะมีความสุขความสมหวังกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ดีกว่านี้นะครับ ชื่อเสียงตำแหน่งก็ได้ การเงินก็ดี แบบนี้เป็นต้น สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ